อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะวันนี้เราจะมาทำ Photoshop เกี่ยวกับการแต่งภาพถ่ายให้เป็น Wallpaper ค่ะ เวิร์กช็อปนี้เราจะใช้เทคนิค Puppet Warp ซึ่งเป็นความสามารถที่มีใน Photoshop CS5 โดยเมื่อใช้คำสั่งนี้กำหนดจุดบนภาพถ่าย ภาพก็จะมีโครงเส้นแสดงขึ้นมา เราสามารถปรับแต่งส่วนต่างๆ ให้ภาพถ่าย บิด ดัด ขยาย หรือหมุน ซึ่งมีขั้นตอนในการทำดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนที่ 1 นะคะ ให้เราเปิดไฟล์ภาพที่เราต้องการขึ้นมา โดยไปที่คำสั่งไฟล์ Open และให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการ ในที่นี้เราจะเลือกรูปของโรงเรียน IslamSantichon นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เรากด Ctrl และ J เพื่อ Copy Layer ขั้นตอนที่ 3 นะคะ ให้เราไปที่คำสั่ง Edit Puppet Warp จากนั้นเราก็จะเห็นว่าจะมีตาข่ายคลุมภาพทั้งภาพขึ้นมา ให้เราคลิกเมาส์ยังจุดที่เราต้องการ เมื่อเราคลิกนะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่ามีสัญลักษณ์นี้แสดงขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ให้เราคลิกจุดวงกลมทางด้านหน้ารูปโรงเรียน IslamSantichon แล้วบิดรูปโรงเรียน IslamSantichon ให้ยุบลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 5 คลิกจุดวงกลมสีเหลืองทางด้านขวา บิดให้รูปโรงเรียน IslamSantichon ยุบลงไปค่ะ ขั้นตอนที่ 6 คลิกจุดวงกลมสีเหลืองทางด้านบน บิดให้รูปโรงเรียน IslamSantichon ยุบลงไปอีกครั้งค่ะ ขั้นตอนที่ 7 ให้เรากดปุ่ม Enter ก็จะเห็นภาพของเราที่บิดเบี้ยว ขั้นตอนที่ 8 ให้เราไปที่คำสั่ง Edit จากนั้นไปที่ Puppet Warp แล้วคลิกจุดวงกลมสีเหลืองที่ทางด้านซ้ายของรูปโรงเรียน IslamSantichon เพื่อบิดรูปโรงเรียน IslamSantichon อีกครั้งค่ะ ค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 9 ให้เรากด Enter ค่ะ ขั้นตอนที่ 10 เราก็จะได้ภาพเหมือนบิดเบี้ยวให้นำไปใช้ตามที่เราต้องการค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ภาพที่เราสามารถนำไปใช้และทำเป็น Wallpaper ได้แล้วนะคะ หากกลุ่มของเรามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์